ค่ะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะคะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของเวทีความคิดนะคะ ค่ำคืนนี้เนี่ย หลายๆคนก็ติดตามข่าวสารเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีของเอ่อทางสหรัฐอเมริกามาตั้งแต่หัววันเลยนะคะ แล้วก็รับทราบผลกันมาประมาณสักบ่ายๆนะคะ ที่มีความมั่นใจกันไปแก่ๆ ก็เริ่มรู้สึกว่ามั่นใจในผลคะแนนที่ออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าหลายๆคนก็ยังงงๆ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ ติดต่อติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ นักวิเคราะห์ทุกสำนักเลยนะคะ ก็ประเมินไปอีกทางหนึ่งปรากฏว่าวันนี้ผลออกมาก็ค่อนข้างจะพลิกล็อกนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับดรวรากรสามโกเศศกันนะคะ อาจารย์มีแง่มุมที่น่าสนใจมาชวนคิดชวนคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ คุณสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงครับ
เป็น
หน้าแตกผมหน้าแตกแบบเอาพลาสเตอร์ปิดเลยเมื่อคืนนี่เองนะครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วไม่ใช่ผมคนเดียวทั้งประเทศอเมริกาก็
ทุกสำนักเลยอาจารย์
พวกหากินกับโพก็
ค่ะ
ก็เลิกเป็นนายจ้างนะครับ อย่างนี้เจ๊งกันตามๆกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
มีอยู่แห่งอยู่แปดเก้าแห่งที่เก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
มีอยู่รายรายเดียวเนี่ยคือที่ที่แคลิฟอร์เนียนะครับหนังสือพิมพ์ลอสแอนเจลิสนะครับ
อืม
ที่บอกว่าทรัมป์เนี่ยนำสองแต้มแล้วก็ทรัมป์เนี่ยจะชนะนะครับ
ค่ะ
นอกนั้นที่เหลือใหญ่ๆนั้นทั้งที่น่าหมดนะฮะห้าสามสิบแปด
อืม
five thirty eight ซึ่งของ Net Silver เนี่ยก็ก็แพ้พยากรณ์ผิดถึงแม้ว่าจะบอกว่าชนะเพียงเจ็ดสิบก็ตามก็ก็ขอขาดไปตามๆกันนะครับงานนี้นะครับเพราะว่า
Net Silver ใช่ ค่ะ
ผมลองวิเคราะห์ดูนะยังเขายังไม่ได้คุยกันยังไม่ได้ทำอะไรครับเคยวิเคราะห์ศพนะครับ
อืม
แต่ว่าผมว่าอันแรกเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าสมมติฐานของพวกนี้ผิดนะครับว่าคนมาลงคะแนนเนี่ยจะเท่าเดิมแต่ปรากฏว่าคนมาลงคะแนนเนี่ยมากกว่าเดิม
อืม ผู้มาใช้สิทธิ์
แล้วมันมีคนที่ไม่ได้ตัดสินใจประมาณเกือบสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับของผู้ลงคะแนนทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ท่วมท้น ค่ะ อืม
ไอ้คนเหล่านี้แหละที่มันพลิกผันไปหมดเลยนะครับอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองคือว่าคนเนี่ยไม่ได้โหวตว่าเป็นผู้หญิงจากคะแนนผู้หญิงเหมือนที่เดิมที่เข้าใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มีผลอะไรเลยในความเป็นผู้หญิงอย่างที่ตอนแรกเข้าใจว่าผู้หญิงต่อต้านทรัมป์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันที่สามคือว่าคนคนคนขาวเนี่ยนะครับที่เป็นผู้ใช้แรงงานเนี่ยออกมาลงคะแนนกันท่วมท้นถล่มเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
และที่สี่ก็คือคนที่ไม่เอาพรรครีพับลิกันเก่าเนี่ยเปลี่ยนใจกลับมาเอาทรัมป์ในตอนหลังนะครับ
ค่ะ
ปัจจัยพวกนี้ผมคิดนะอันที่ห้าคือว่าคนคนผิวสีนะครับผิวดำเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ออกมาลงคะแนนมากมายเหมือนครั้งที่แล้วนะครับ
เหมือนตอนโอบามาค่ะอืม
ครับและข้อลาติโนที่ที่ออกมาเนี่ยอเมริกาใต้เนี่ยนะครับอเมริกากลางที่ออกมาเนี่ยก็ไม่ลงคะแนนให้กับ
คลินตันค่ะ
คลินตันทั้งหมดนะครับ
ค่ะอืม
เพราะประกอบกันในนี้เนี่ยมันเห็นสัญลักษณ์ตั้งแต่ลงคะแนนมันนำมาตลอดทุกรัฐที่ไม่ควรจะนำก็นำนะครับแม้แต่ในเขตที่ที่ไม่น่าจะนำมากก็นำมากขนาดนั้นเนี่ยก็ทุกคนก็น่าเสียนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็เงียบไปเลยว่าไม่ผมเองตอนแรกๆผมก็ ไม่เป็นไรนับคะแนนแค่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าดูถึงว่ามันเฉลี่ยทั่วไปเนี่ยมันเข้ามาเท่าไหร่มันก็ยังนำนำนำอยู่เนี่ย
ค่ะ
ผมว่าสักแปดโมงเช้าก็ชักจะจะไม่ค่อยดีละแปดโมงครึ่งนะครับก็รู้ว่าสงสัยจะแย่แล้ว
อ๋อ ค่ะ ของดิฉันนี่ลุ้นจนถึงวันสักสิบเอ็ดโมงค่ะอาจารย์คะ
นั่นแหละดิครับผมดูจนจบจบจนเซ็งแล้วผมก็เลยปิดเลย
ดูตรงฟลอริดาแล้วก็
ผมเสียเวลาไปสองเดือนนะผมติดตามใกล้ชิดมากเลย
อืม
จนกระทั่งรู้สึกเอือมนะครับรู้สึกเอือมแล้วผมก็กังวลนะเพราะคือผมดูไม่ใช่อะไรหรอกผมกังวลว่ากลัวทรัมป์จะชนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ชนะจริงๆนะครับ
ค่ะ ความกังวลของอาจารย์มีอะไรที่อยากจะให้เราตั้งตั้งรับไว้บ้างฮะ
ทำไมผมถึง คือผมผมคิดว่าคนเนี่ยนะผมก็ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับวิชาไอ้ไอ้ไอ้ผู้นำเนี่ยโดยเฉพาะ
ค่ะ
ประเทศอเมริกาเนี่ยมีงานวิจัยศึกษาเยอะนะครับว่า
ค่ะ
นโยบายจะเป็นยังไงจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบุคลิกของผู้นำนะครับ
อืม
และทรัมป์เนี่ยเท่าที่ดูมาผมก็รู้จักมาหลายปีเนี่ยจากที่ไม่รู้จักตัวเนี่ยนะครับตั้งแต่
ค่ะ
<coughs> มีตึกทรัมป์ที่นิวยอร์กเจ๊งไปล่มละลายไปหลายครั้งเนี่ยนะครับแล้วก็ฟื้นขึ้นมาเนี่ยเป็นดารามาในรายการ
ค่ะ
Apprentice เนี่ยครับ
อืม
คือเขาเป็นคนที่ ไม่มีใครบังคับได้นะครับ
ค่ะ
คืออยากจะทำอะไรก็ทำตามใจตัวเอง
อืม ค่ะ
ซึ่งครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับที่ที่พอจะอยู่ในร่องในรอยประมาณสักสี่ห้าวันหลังที่ได้คะแนนเยอะเนี่ยคือว่าไม่พูดออกนอกกรอบพูดตามไอ้ไอ้ไอ้ที่เขาเขียนมาให้ในสคริปต์นะครับ
อืม
แค่นั้นเองที่ถือได้ทำให้คะแนนเพิ่มขึ้นไม่พูดอะไรมากกว่านั้นแล้วเขาก็บอกตัวเขาเองว่าทรัมป์เอ้ยจงอยู่ในขอบเขตพูดตามสคริปต์อย่าพูดออกไปนอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยได้คะแนนแต่คราวนี้พอคนได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยโอ้โหอำนาจมันใหญ่โตมโหฬารมากเลย ผมก็กลัวว่าแกจะทำอย่างที่แกอยากจะทำนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ที่แกจะทำอย่างที่แกอยากจะทำเนี่ย แกต้องทำตามที่แกได้สัญญาไว้นะครับ
ค่ะ
คือทรัมป์เนี่ยนะครับถ้าจะวิเคราะห์แล้วเนี่ยคือตัวกลางของคนอเมริกันจำนวนมากที่เบื่อหน่ายต่อสถานะการของประเทศหรือตัวเองที่เป็นอยู่นะครับ
ค่ะ
คือเห็นว่าอเมริกาเนี่ยไม่ได้ยิ่งใหญ่ในโลกแล้วงอรัสเซียนะครับ
อืม
ก็ถอยร่นไม่เป็นขบวนเมื่อเผชิญกับอำนาจของจีนที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
อันที่สองคือว่าเมื่อ เข้าไปยุ่งวุ่นวายในตะวันออกกลางก็แก้ปัญหาไม่ตก
ค่ะ
ถึงจะถอนทหารออกมาบ้างก็ยังเกี่ยวพันแล้วก็เอาชนะไม่ขาดนะครับ
อืม
ไอ้อะไรบารมีของอเมริกาก็ลดน้อยถอยลงนะครับ
ค่ะ
อันที่สามคือว่า คนที่อยู่ในแถบที่เรียกว่า Rust Belt เนี่ยนะครับคือ
ค่ะ รัฐอุตสาหกรรมใช่ไหมคะ
แถบที่ ขับขับอุตสาหกรรมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยที่
ค่ะ
ที่ ตกงานนะครับเพราะอุตสาหกรรมเนี่ยมันเลวร้ายลงเรื่องเรื่องขุดถ่านหิน
ค่ะ อืม
อุตสาหกรรมเหล็กพังพินาศแล้วก็ว่างงานแล้วก็
ค่ะ มีปิดโรงงาน
เทคโนโลยีเข้ามาแทนที่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
พวกนี้ก็เกิดความกลัวนะครับกลัวอนาคตมา
อืม ค่ะ
ว่าชีวิตปัญหาความแน่นอนไม่ได้ของจากจีนเข้ามางานก็ย้ายไปอยู่เม็กซิโกหมดตัวเองก็จะว่างงานแล้วอีกไม่นานเนี่ยก็บอกว่าครึ่งหนึ่งของแรงงานอเมริกาเนี่ยถูกทดแทนโดยหุ่นยนต์นะครับ
ค่ะ อืม
ไอ้ความกลัวเนี่ยมันกลายเป็นความโกรธอะผมว่า โกรธวอชิงตันนะครับโกรธรัฐบาลกลางว่ามันต้องหาใครสักคนที่เป็นแพะนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
และทรัมป์ก็เข้าไปแหย่ด้วยว่านี่ละเป็นเพราะไอ้พวกวอชิงตันนี่ละมันเป็นตัวการมันขาดประสิทธิภาพทุกอย่างมันคอร์รัปหมดมันเลวร้ายมากไอ้ข้างบนก็โกงไอ้พวก
อืม
ไอ้ไอ้ไอ้วอลสตรีทเนี่ยมันถึงทำให้ตัวคุณแย่หมด สองพันแปด เห็นไหมเศรษฐกิจพังวินาศเพราะไอ้พวกมีอำนาจพวกเหล่านี้เนี่ยมันสมคบกับพวกวอชิงตันเนี่ยและข้างล่างก็มาอีกไอ้พวกอพยพเข้ามาไอ้พวกคนผิวสีก็มีลงคะลงคะแนนมากขึ้นทั้งคนผิวดำลาติโนในอเมริกาก็มากขึ้นมันประกบพวกเราเนี่ยเราอยู่ตรงกลางเหมือนแซนด์วิชทั้งข้างล่างทั้งข้างบนเลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หาเสียงแบบนี้มันมันไปโดนใจคนเนี่ยเพราะว่ามันเป็นลักษณะที่คนเหล่านี้รู้สึกจริงๆว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืมมัน แบบไม่ไหวแล้วมานานใช่ไหม
เพราะฉะนั้นก็แห่กันมาลงคะแนนโดยเฉพาะคนที่ไม่เคยลงคะแนนมาก่อนก็มาลงคะแนนด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คนผิวสีที่จะเชียร์เดโมแครตก็ไม่ออกมานะครับ
อืม ค่ะ
ลาตินออกมาแต่ก็ไปลงคะแนนให้กับให้ทรัมป์ด้วย
ค่ะ
และที่สำคัญผู้หญิงก็ไม่แคร์แล้วล่ะว่าจะเป็นยังไงเพราะทรัมป์นี่ดูเหมือนจะเป็นตัวแทนคนเดียวที่จะออกมาบอกเปลี่ยนแปลงประเทศอเมริกาที่ทำให้อเมริกานั้นกลับมาใหญ่อีกครั้งหนึ่งในโลกนะครับทรงพลังนะครับแต่ที่น่ากลัวเนี่ยที่ผมกลัวที่สุดเนี่ยก็คือความปั่นป่วนเพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่มองเข้าไปในในตัวเองนะครับคล้ายๆจะตัดขาดจากโลกภายนอกอ่ะต้องการสร้างกำแพงภาษีไม่อยากมีการค้าเสรี
แข็งแกร่ง ค่ะ อืม ค่ะ
ไอ้ ที พี พี เนี่ยเลิกพูดได้เลยเป็นคำที่สกปรกไม่มีใครยอมพูดเลยนะครับ
ค่ะ
ไอ้ Trans Pacific Partnership เนี่ยที่สิบสองประเทศที่ลงนามกันแล้วเนี่ยยังไม่มีผลเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้เนี่ยมันคงเลิกไปแน่นอนนะครับจะต่อรองกับข้อตกลงทางการค้า
อืม
เนฟตา ที่มีเม็กซิโกแคนาดาอเมริกาใหม่นะครับการค้าเสรีจะต่อรองใหม่หมดจะตั้งกำแพงภาษีนะครับนอกจากนี้ก็จะจัดการเกี่ยวกับพวกอพยพคน
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำแรงงานข้ามชาติที่เถื่อนต้องส่งกลับนะครับพวกเหล่านี้ก็หวั่นไหวมากเลยและที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าจะต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายอย่างจริงจังอย่างฟันตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้คนอเมริกันจำนวนไม่น้อยรู้สึกขาดความเชื่อมั่นในตัวเองขาดความปลอดภัยในชีวิตนะครับแล้วก็หวาดกลัวเรื่องของการก่อการร้ายในอเมริกาด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าทรัมป์เองก็ไม่ใช่ซูเปอร์แมนที่มาแก้ไขปัญหาได้หรอกครับ
ค่ะ ก็
เพราะทรัมป์เข้ามาก็มีกรอบที่จะต้องทำนะครับคือจะทำตัวแบบอย่างที่จะบอกว่าจะทำเนี่ยเขาบอกว่าจะ
ค่ะ
drain the swamp เนี่ยจะเอาน้ำออกจากไอ้ไอ้ไอ้บึงให้หมดเลยไอ้พวกเร็วๆทั้งหลายเนี่ยออกหมดจะล้างบึงใหม่เนี่ยนะครับเอาน้ำดีเข้ามาพูดง่ายๆเอาน้ำเสียออกไปเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เออมันทำไม่ได้หรอกครับเพราะทรัมป์เองก็เป็นสมาชิกของไอ้พวกกลุ่มคนที่ได้ประโยชน์
ค่ะ
อยู่ที่วอลสตรีทเนี่ยเต็มที่เลยเป็นหัวหน้าเป็นมหาเศรษฐีใหญ่นะครับหนีภาษีตั้งสิบห้าปีไม่ต้องเสียไม่ยอมเปิดเผยแบบกองแสดงเสียภาษีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และตัวเองก็มีบาดแผลเก่าๆเยอะแยะ
อืม
ยังไม่ทันไรเลยหนังสือพิมพ์อังกฤษรีบลงและรูปโป๊ที่ภรรยาถ่ายมา First Lady นะครับ
ค่ะ
เอาออกมาก่อนหน้านั้นแล้วแต่คราวนี้พอได้เป็น First Lady ในลงเต็มที่เลยเหมือนฝรั่งเศสนะที่ First Lady เปลือยทั้งตัวเลยถ่ายนะครับ
ค่ะ
ซาโกซี่นะครับภรรยาซาโกซี่
ประเด็นเรื่องส่วนตัวก็ก็ น่าจะโดนโดนโจมตีต่อเนื่องอยู่ใช่ไหมคะค่ะ
โอ้โหเต็มที่เลยผมเห็นภาพแล้วอยู่ในโซเชียลมีเดียกันเต็มที่เลยตอนนี้แต่ออกมาหนักกว่านี้นะครับเพราะว่าคนในโลกก็ตกใจที่ทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าสำรวจแล้วเนี่ยกว่าร้อยละห้าสิบร้อยละหกสิบเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องการคลินตันเพราะว่า ทรัมป์นั้นเป็นคนที่ไม่มั่นไม่มั่นใจในบุคลิกแล้วก็เป็นคนบอกว่าจะเปลี่ยนแปลงในต่างๆนะครับและตลาดเนี่ยตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยไม่ต้องการอะไรที่มันไม่แน่นอนต้องการอะไรที่มัน
ค่ะ อืม
พยากรณ์ได้นะครับ
ค่ะ
หุ้นมันนี้ก็ตกอะไรในแล้วนะพรุ่งนี้ก็ตกน่าดูเลยครับทั้งโลกปั่นป่วนหมดอ่ะ
อืม ค่ะ
ผมว่าจะชัดเจนก็ก็ก็พอสมควรแล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือนโยบายต่างประเทศเนี่ยทรัมป์จะเอายังไง
ค่ะ
จะเป็นตำรวจโลกแบบเก่าไหม
อืม
หรือจะเป็นคนที่ดูแต่ประเทศตัวเองใครข้างนอกจะเป็นยังไงก็ก็แล้วแต่
ไม่แทรกแซงไม่วุ่นวายอ่า
ครับ เราต้องให้ความเข้มแข็งในประเทศนะครับ
ค่ะ
แต่ต้นทุนมันก็มีจะยอมให้เขารบกันฆ่าฟันกันจนกระทั่งมัน ลุกลามแล้วมันก็มาถึงอเมริกาในที่สุดเลย แบบสงครามโลกที่สองต้องออกไปรบกว่าที่จะปล่อยให้เขามาบุกเข้ามาบนชายฝั่ง
อืม
ทะเลของแคลิฟอร์เนียนะครับ
ค่ะ
จะเอาแบบนั้นไหมหรือว่าจะเข้าไป เห็นไอ้การที่จีนมีอิทธิพลเพิ่มขึ้นและการการก้าวร้าวของรัสเซียเนี่ย
ค่ะ
ต้องเอาสิ่งเหล่านี้ให้มันกลายเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่ออเมริกานะครับจับมือกันร่วมมือกันหรือจะ
ค่ะ
ฟันต่อฟันตาต่อตาต่อตานะครับแล้วก็ปล่อยคนเหล่านี้ให้เขาอยู่กันในโลก
ค่ะ
อเมริกันไม่ต้องมีบทบาทในโลกอีกต่อไป อันนี้ต้องชัดเลยนะครับเพราะว่า
อืม
ผมคิดว่ามันมีบทบาทต่อชีวิตของพวกเราค่อนข้างสูงมากนะครับ
อืม
อย่าลืมนะครับบุชเนี่ยเป็นคาวบอยนะครับบุกหมดเลยอิรักอิรัก
ค่ะ
แล้วผมถามว่าคลินตันเนี่ยมันจะไม่ทำแบบเดียวกันแบบนั้นเหรือ
ค่ะ
ไม่มีใครแน่ใจได้ว่าจะมีบุคลิกแบบไหนที่จะออกมาหัวหรือก้อยนะครับ เพราะว่าไม่มีใครห้ามเขาได้ เพิ่งทำได้เนี่ยก็คือแย่งโทรศัพท์มือถือไปเหมือนที่ผมเล่าเมื่อคืนเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
ที่ส่งทวิตเตอร์กลางคืนตลอดเวลาเนี่ย
ที่บอกว่าเอ่อหยุดสื่อสารได้แล้ว
เพราะว่า
<laughs> ตลอดใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ฮะ เอาเอาเอาไปเลยเลยไม่เลยไม่ได้ส่งทวิตเตอร์เลย
ค่ะ
ประธานาธิบดีโอบามาก็เลยแย่บอกว่าถ้าคน
อืม
ควบคุมไม่ได้ทวิตเตอร์นั้นจะไปควบคุมโค้ดของปรมาณูได้ไงที่
อืม
ประธานาธิบดีอเมริกันต้องมีกระเป๋าถือไปตลอดเวลาด้วย
ถือไว้ ค่ะอืมประเด็นหนึ่งที่ที่คุยกันเมื่อวันก่อนประเด็นที่ว่าเขาไม่เคยมีประสบการณ์ในการบริหารประเทศอะไรมาก่อนเลย
ไม่เคยเขามีบริหารบริหารเอกชนแต่ว่าเขาคุยว่าเขาได้ประสบความสำเร็จมีมีรวยเป็น
อ่า ค่ะ
สามพัน ล้าน สี่พัน ล้าน หกพันล้านเลยนะครับจริงๆไม่ไม่ไม่ถึงนะครับเขาเจ๊งมาตลอดนะครับ
ค่ะ ถ้าดูเส้นทางผู้นำประเทศอื่นมีมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้มีบ้างไหมคะที่แบบไม่เคยเอ่อบริหารลักษณะของ
ก็ประสบความสำเร็จบ้างพอสมควร ไม่มีนะผมยังไม่เคยเห็นเลยนะ
อืมค่ะ
ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะที่ที่ที่มาจากข้างนอกสดๆแบบ
นักธุรกิจนักธุรกิจค่ะ
เอกชนแล้วโดดเข้ามาเป็นถึงประธานาธิบดีไม่เคยมีในประวัติศาสตร์อเมริกานะครับอย่างน้อยก็ต้องเป็น
อืม
นักการเมืองระดับท้องถิ่นมาก่อนนะครับ
ค่ะไต่เต้ามาค่ะ
แล้วก็ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องโลกความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐศาสตร์ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเนี่ยผมว่าทรัมป์
ค่ะ
มีน้อยแล้วไม่พยายามไปศึกษาด้วยเพราะว่าเขาสนใจในเรื่องที่จะสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองมากกว่าในใน
อืม
อดีตที่ผ่านมานะครับ
ทีมเขาช่วยได้ไหมคะอาจารย์ถ้าถ้าเรา ดูตัว
คือคือแกจะฟังหรือเปล่านี่เป็นอีกประเด็นผมว่าทีมมาช่วยแน่นอนแต่ว่า
เลือกอื่นๆค่ะ ค่ะ
จากที่ผ่านมาเนี่ยแกเปลี่ยนไอ้ไอ้ผู้จัดการแคมเปญเนี่ย สองคนเปลี่ยนประธานแคมเปญเนี่ยสองคนนะครับ คนหนึ่งฟังดูคล้ายๆกับว่าไม่เชื่อบอกอะไรก็ไม่เชื่อนะครับ
อืม ค่ะ
ก็รับปากไปแล้วถึงเวลาก็ทำอย่างที่ตัวเองอยากจะทำอย่างดีเบตสามครั้งที่ที่แพ้
ค่ะ
หลุดลุ่ยเนี่ยก็เป็นเพราะว่าไม่ทำตามที่เขาบอกบอกว่ายูอย่าไป อย่าไปยุ่งตอบโต้เพราะว่าเขาจะแย่อยู่ถ้ายูจะโกรธนะครับโดยเฉพาะในเรื่องที่
ค่ะ อืม
ไม่ได้รวยด้วยตนเอง
ค่ะ
อันนี้เป็นจุดอ่อนของทรัมป์คือทรัมป์เขาต้องการ โชว์ให้เขาเห็นว่าเขาประสบความสำเร็จในการเป็นนักธุรกิจเริ่มต้นชีวิตด้วยการที่พ่อไม่ได้ให้เขาได้เปรียบนะครับ
ค่ะ
อย่างคลินตันบอกว่ายูได้เงินจากพ่อตั้งสิบสี่ล้านในการเริ่มต้นธุรกิจโอ้เขายั่วมากเลย
อืม
เขาบอกเขาได้ล้านเดียวนั่นเองนะครับ
อืม
เขารู้จากจุดแย่ว่าตัวเองก็ control ไม่ได้เพราะว่าเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองผมดูนะเป็นคนที่อยากจะพูดก็พูด
ค่ะ อืม ค่ะ
อยากจะทำอะไรก็ทำแบบแบบแบบ คนมีตังค์ทั้งหลายเนี่ยนะครับแล้วก็เคยได้เส้นทางนี้มาตลอดในชีวิตของตัวเองเนี่ยนะครับ ถึงเจ๊งไปก็
อืม
อยู่ในคดีทรัมป์นี่มีคดีอยู่ตั้งเกือบสี่สิบคดีนะครับในศาลนะครับ มีอันหนึ่งที่ก็ตั้งอยู่มหาวิทยาลัยชื่อ
เออ
Trump University เนี่ยปรากฏว่าสุดท้ายมันไม่ใช่เป็นมหาลัยจริงๆมันต้มตุ๋นครับ
ค่ะ ค่ะ
คือให้คนไปลงทะเบียนคนละ สามพัน สี่พัน เหรียญแล้วก็เอาคนมาอบรมแล้วก็ชักจูงมาแล้วให้เงินอะไรเงี้ยเปิดได้สองสามปีแล้วก็ปิดไปอันนี้ก็ยังเป็นคดีอยู่นะครับ
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่า ว่าจะเป็นเอายังไงกันเนี่ยมีคดีฟ้องร้องกันอีกเยอะทีเดียวที่ และผมว่าพอเป็นคดีนี้จะมีคนขุดมาเยอะเลยเรื่องเก่าๆหรือเรื่องใหม่เองเนี่ยนะฮะผมว่าทรัมป์เนี่ยต้องแยกขาดเรื่องธุรกิจส่วนตัวเพราะว่าเมื่อตอนหาเสียงเนี่ยยังโฆษณาโรงแรมตัวเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปไปใช้เวลาให้กล้องโทรทัศน์ทั้งหลายตามตัวเองไปตั้งนานเนี่ยเพื่อไปโฆษณาไอ้โรงแรมตัวเองที่เปิดที่วอชิงตันดีซีนะครับ
ค่ะ
เท่าไหร่ได้โฆษณาฟรีไปหลายหลายร้อยล้านเลยนะโฆษณาโรงแรมของตัวเองนะครับ
อืม ค่ะ
เนี่ยผมกลัวว่าไอ้การกระทำแบบเนี้ยคือทำงานรับใช้ชาติแต่ว่าตัวเองรวยด้วยเนี่ย ผมคิดว่าสำหรับประเทศอื่นจะทำได้แต่อเมริกาเนี่ยผมว่าลำบากมากเพราะว่าสื่อเนี่ยตามเป็นสับปะรดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมว่าทรัมป์เองก็ศัตรูเยอะที่เข้าไปเนี่ยไม่มีใครเอาด้วยเลยหนังสือพิมพ์ฉบับไหนพวก
อืม
นักเขียนคอลัมน์ทั้งหลายก็ไม่เอานักหนังสือพิมพ์ใหญ่ก็ไม่เอานะครับอันนี้ก็เริ่มต้นของการเป็นคนที่ไม่ชอบกันอยู่แล้วไม่ไม่มีความศรัทธากันอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นจะทำอะไรเนี่ยผมว่ามันจะนำไปสู่เรื่องราวของ เอ่อ เรื่องอื้อฉาวเนี่ยมันจะผุดขึ้นมาเยอะแยะเลยในการทำงานเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ไม่ราบรื่นนะครับ
คือก็ต้องคุยเขี่ยกันยาวใช่ไหมคะค่ะอืม
ผมผมว่ามันไม่ไม่น่าจะราบรื่นได้นะถึงแม้ว่าจะมีเอ่อคอนเกรสเป็นตัวช่วยอยู่ก็ตามเนี่ยผู้ที่เอ่อ สภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ค่ะ อืมในในข่าวร้ายมีข่าวดีบ้างไหมคะอาจารย์คะ
ก็มีที่คิทามี่นะครับ
คือเลือกตั้ง ค่ะ
ได้เป็นวุฒิสมาชิกของอิลลินอยส์นะครับชนะขาดลอยเลยนะครับ
อ่า ค่ะ อืม
ก็มีแต่ผมผมอยากจะฝันว่า การเป็นประธานาธิบดีเนี่ยมันก็มีกรอบนะครับมันมี
อืม
อะไรครับ เส้นต้องตายให้ถึงนะครับและทุกคนก็ต้อง
ค่ะมาตรฐาน
ขึ้นไปถึงตำแหน่งตรงนั้นน่ะถึงแม้จะเป็นคนตัวเล็กกันก็แล้วแต่เมื่อต้องอยู่ในตำแหน่งนั้นแล้วตัวเองก็ต้องเติบโตขึ้นอยู่ในตำแหน่งนั้นทำตัวเหมือนที่ต้องเป็นประธานาธิบดีนะครับอย่างรวดเร็ว
อืม
ผมฝันว่าทรัมป์จะเป็นลักษณะที่เป็นแบบนั้นเหมือนที่ประธานาธิบดีทั้งหลายก็เป็นกันมา
ค่ะ
ตลอดสองร้อยกว่าปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ถ้าดูจากตอนที่เหมือนเอ่อหลังจากรู้ผลแล้วแล้วก็มีสปีชก็ดูจะพยายามที่จะเนื้อเอ่อส่งผ่านเนื้อหาที่ที่ดูมีสาระแล้วก็
ครับ
เป็นในเชิงสร้างสรรค์อยู่นะคะอาจารย์พยายามถ้าถ้าเราดูจากสปีชแรกค่ะ
ครับครับ ผมไม่รู้ว่าถ้ากลับกันนะถ้าทรัมป์แพ้เนี่ยจะทำแบบนี้ไหมจะจะยอมรับทันทีไหม
อ่า
รับโทรศัพท์ไหมอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจนะว่าก็จะทำนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวเองก็ไม่ค่อยแน่ใจมันเขาตอบว่าอย่างนี้ลูกๆตอบแทนบอกว่าพ่อยอมรับแน่นอนถ้าแพ้นะครับรีบออกมาตัดคำพูดก่อนเลย
<laughs> ค่ะ <laughs> แล้วถ้า
ก็โลกทั้งโลกก็ตกใจนะผมคิดว่าช็อกอ่ะผมว่าช็อกมากกว่าผมคิดไม่ถึง
ค่ะ ถ้าให้เดาใจ ค่ะถ้าให้เดาใจทางทางทางจีนทางรัสเซียเนี่ยอาจารย์ว่าผลอย่างนี้เขาจะ
โอ้ชอบมากเลย
อ่า
ผมว่าคือ ผมว่าทั้งรัสเซียทั้งจีนเนี่ยโดยเฉพาะจีนเนี่ยชอบมากเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เพราะว่านโยบายของคนอเมริกันที่ถือหางทรัมป์เนี่ยต้องการเป็นประเทศอเมริกาที่มีนโยบายต่างประเทศแบบมองก็หาตัวเองคือไม่ออกไปข้างนอกครับ
อ่าค่ะ
บอกทำไมต้องเป็นตำรวจโลกต้องไม่ต้องวุ่นวายกับอิทธิพลของจีนที่เพิ่มขึ้นมาก็ปล่อยเข้าไปเรารวยของเราให้เราเข้มแข็ง
ค่ะ
การทหารเข้มแข็งเราไม่ต้องกลัวใครทั้งนั้นมันไม่ใช่อ่ะเพราะว่าตอนนี้อิทธิพลของจีนนี่ก็ไปถึงแอฟริกาแล้วไปถึงอเมริกาใต้แล้วเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าอยู่ไม่มีอิทธิพลของอเมริกาเองทางการทูตหรืออะไรที่เหมาะสมแล้วเนี่ยเพื่อความร่วมมือกันร่วมร่วมกันแล้วเนี่ยผมว่าถึงเวลาที่ปล่อยไว้เลยเนิ่นนานไปแล้วเนี่ยนะครับทั้งรัสเซียและจีนเนี่ยอิทธิพลจะแพร่ไปทั่วโลกในขณะอเมริกาเนี่ยจะเป็นประเทศเดียวที่ต้องตั้งตั้งรับครับ
ค่ะ เพลียงพล้ำ
ผมกลัวคนอเมริกันซึ่งปกติจะมอง
อืม
คนทุกทุกคนในโลกเนี่ยนะครับว่ามองกระเป๋าตัวเองเนี่ย คราวนี้คนอเมริกันก็มองที่ตัวเองต้องการให้มีงานทำแต่หารู้ว่าการที่มีงานทำเนี่ย
อืม
มันต้องต้องตั้งกำแพงภาษี
อืม
นะครับและกำแพงภาษีเนี่ยมันทำให้ของในประเทศเนี่ยแพงขึ้น
ค่ะ
และแพงขึ้นในระยะเวลาต่อไปตัวเองก็ต้อง ไม่มีงานทำอีกเพราะมันเป็นโลกของการแข่งขันนะครับจะไปปิดประเทศแล้วก็ค้าขายอยู่อย่างจะไปค้าค้าขายอะครับ
ค่ะ อืม
มันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
แล้วเทคโนโลยีมันก็เพิ่มขึ้นมันแข่งขันยุโรปเขาก็ มีของดีเพิ่มขึ้นญี่ปุ่นก็มีจีนก็มีอะไรของดีขึ้นมาที่ของถูกคนอื่นก็ค้าขายกันแต่ตัวเองไม่ค้าขาย
ค่ะ
ข้าวของในประเทศก็ต้องแพงขึ้นตอนนี้คนอเมริกันเนี่ยมีค่าครองชีพที่ต่ำนะครับ
ค่ะ
ด้วยสาเหตุสำคัญก็คือว่าเงินอเมริกันเนี่ยมันเป็นเงินสกุลหลัก นะครับเพราะฉะนั้นก็เท่ากับเวลาที่ใครมาแลกดอลลาร์เนี่ยก็เท่ากับได้เงินสกุลอื่นเนี่ยมาใช้โดยที่ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลย
อืม อืม
เหมือนเจ้าของบ่อนนะครับเอาชิปไปเล่นนี่นะครับ
ค่ะ
ชิปก็คือดอลลาร์ก็เอาไปใช้หมุนเวียนตลอดเวลาตราบใดอยู่ไม่เอาไอ้ชิปมาแลกกับเงินไอ้เงินก็เป็นของเจ้าของบ่อนบ่อนแล้วเอาเงินเงินไปหมุนทำอะไรก็ได้นะครับ
ค่ะ
อันที่สองคือว่าค้าขายกับจีนเนี่ย ของในอเมริกาเนี่ยที่ถูก มากๆเนี่ยนะครับก็เพราะว่ามาจากจีนเกือบทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ ถ้าคุณปิด
ลองถ้า
อืม
ของของที่ระลึกที่ดิสนีย์แลนด์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ต้องทำจากในอเมริกาเองทั้งหมดเนี่ยผมรับรองในราคาต้องแพงกว่าหนึ่งเท่าตัว
อืม
อาหารสินค้าทั้งหลายต้องทำในอเมริกาเพื่อให้คนอเมริกามีงานทำเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีต้นทุนที่สูงมากสำหรับคนอเมริกันนะครับแต่
อืม
คนทั่วไปจะไม่ได้มองตรงนั้นเรามองว่าทำไงให้เรามีงานทำทำยังไงไม่ให้ถูกทดแทนโดยหุ่นยนต์
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นไปได้ไหมครับงานจะไม่ทดแทนโดยหุ่นยนต์เนี่ยกระแสของการแข่งขันตลาดโลกเนี่ยมันก็ต้องแข่งขันที่นำไปสู่การผลิตที่ต้นทุนต่ำที่สุด
ค่ะ มีโจทย์
ใครที่ปรับตัวได้ก็อยู่รอดได้ใครปรับตัวไม่ได้ก็ต้องเจ็บตัวนะครับ
ค่ะ โจทย์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะที่รออยู่
ทุนนิยมมันโหดร้ายอย่างนั้นนะอเมริกามันมี
อืม
มันต้นแบบของทุนนิยมจะไปปิดทุนนิยมที่มีมาสองร้อยปีด้วยการ
โตมาแบบนี้ ได้ยังไงค่ะ
ปิดประเทศผมว่ามันมันค้านความเป็นจริงอ่ะมันค่อนข้างไร้เดียงสาทางเศรษฐศาสตร์นะผมว่า
อืม ค่ะ เดี๋ยวต้องรอดูนะคะอาจารย์คะว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปนะคะ
น่าเป็นห่วงนะผมผมหนักใจมากเลยเนี่ย
ค่ะ
ที่ดูมาตลอดเนี่ยนะครับ
เข้าใจเลย ค่ะ
ก็หวังว่าทรัมป์เนี่ยจะเติบโตขึ้นนะครับ
อืม
ตามสถานการณ์นะครับคือจะเป็นประธานาธิบดีที่อยู่ในกรอบแล้วก็สถาบันจะบีบบังคับให้เขาทำอะไรที่พิเรนพิเรนไม่ได้นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะอาจารย์วรากรค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ฟังครับคุณสุภาวดีครับ
ค่ะ